นี่ก็จะอดเหมือนผมหู
เหมือนอยู่ไม่ต้องห่วง ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ
บอกว่า มันสะกดก็กดภาษานี่ก็มีแต่ตัดหลายครั้ง
รับประกัน
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยน กระเดื่องสตาร์ทของเครื่องตัดหญ้ากันนะครับอันนี้จะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับแบบนี้ทนทานนะครับใช้งานได้นานแน่นอนนะครับ แบบอลูมิเนียมตัวนี้มันจะ พัฒนามาจากอันรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเนี่ยมันเป็นพลาสติกนะครับใช้ได้แป๊บเดียวก็แตกแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราใช้พลาสติกเนี่ยมันแตกง่ายมากเลยนะครับเราก็จะใช้แบบอลูมิเนียมนะครับเพื่อความทนทานนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทาจาระบีบางๆนะครับตรงบริเวณร่องสไลด์นะครับ ไม่ต้องทาเยอะเกินนะครับเพราะว่าจาระบีถ้าเราทาเยอะเกินมันจะเป็นตัวดักจับฝุ่นนะครับฝุ่นมันจะเข้าไปทำให้ร่องสไลด์มันฝืดนะครับทาแค่บางๆพอนะครับ ตัวนี้มันจะมีร่องสไลด์แล้วก็มีตัวกระเดื่องสองชุดนะครับข้างในก็มีตัวเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับตัวเล็กเราใส่เข้าไปแล้วแล้วตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับของเก่าเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะครับมันสตาร์ทไม่ได้เนื่องจากว่าเขี้ยวมันแตกมันหักไปแล้วนะครับเหลือแค่สองฟันเองนะครับ กระเดื่องสตาร์ทชุดนี้นะครับมันจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมเพื่อความแข็งแรงนะครับพัฒนาจากรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าเป็นพลาสติกใช้ได้แป๊บเดียวเขี้ยวหักนะครับใช้ตัวนี้เลยนะครับ ราคามันจะแพงกว่ากันนะครับ ประมาณเท่าตัวนะครับแต่ว่ามันจะใช้งานได้ดีนะครับผมเคยใช้แล้วนะครับของผมใช้ครับตัวนี้นะครับก่อนหน้านั้นเป็นพลาสติกนะครับ สตาร์ททีสองทีเขี้ยวหักนะครับก็ จะเปลี่ยนมาเป็นอลูมิเนียมนะครับทุกวันนี้ยังใช้ดีอยู่เลยนะครับ กระเดื่องชุดนี้มันมีขายอยู่นะครับถ้าเกิดว่า เครื่องตัดหญ้าของเพื่อนๆสตาร์ทยากสตาร์ทไม่เข้าติดแล้ว กระเดื่องชุดนี้มันแตกมันหักนะครับให้ทำการ เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับแนะนำให้ใช้ กระเดื่องที่เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับก่อนหน้านี้ก็คือ มันเขี้ยวมันหักไปนะครับมันก็เลยทำให้สตาร์ทไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าสปริงหลุดนะครับเราก็ถอดสปริงออกมาแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับ ของเครื่องนี้คือสปริงหลุดนะครับ สปริงหลุดด้วยผมเอาสปริงใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทำการพันสายใหม่นะครับ วิธีพันสายก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสายที่มันหลุดลุ่ยเราสามารถพันในเครื่องได้เลยนะครับไม่ต้องดึงออกมาก็ได้นะครับ ของเครื่องนี้คือลานสตาร์ทมันหลุดนะครับเราก็จะถอดลานสตาร์ทมาแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องเอาสายสตาร์ทออกนะครับเราสามารถ พันม้วนสายสตาร์ทนะครับในเฟืองได้เลยนะครับสำหรับบางรุ่นนะครับบางรุ่นถ้าเกิดว่า ร่องมันกว้างนะครับเราสามารถพัน ที่เครื่องได้เลยนะครับแต่ถ้าร่องมันเล็กนะครับเราไม่สามารถที่จะพันเอา เอาเชือกลงได้แล้วก็ถอดมานะครับแล้วก็พันข้างนอกนะครับแต่อันนี้ก็คือว่า ร่องมันใหญ่อยู่นะครับเราสามารถเอา สายสตาร์ทนะครับพันในเครื่องได้เลยนะครับแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับ พอเราพันเสร็จแล้วเราก็ดึงออกมาสัก สองสาม รอบนะครับแล้วเราก็พันลงไปนะครับดึงสปริง วิธีนี้เราไม่ไม่ต้องเอาสายสตาร์ทออกมาก็ได้นะครับ ก็สามารถพันม้วนเก็บ ด้านในได้เลยนะครับ เปลี่ยนกระเดื่องสตาร์ทนะครับเนื่องจากว่ามันสตาร์ทยากนะครับถ้าเกิดว่าเขี้ยวมันหักแล้วมันจะสตาร์ทไม่ค่อยได้นะครับ เวลาที่เราดึงเนี่ยมันจะไม่ ชุดสตาร์ทมันจะไม่ยอมไปเกาะเครื่องนะครับมันก็เลยทำให้สตาร์ทไม่ได้นะครับอันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จให้เราดึงทดสอบดูก่อนนะครับว่ากระเดื่องมันออกมาดีหรือเปล่านะครับเราสามารถที่จะหยอดน้ำมันเครื่องได้นะครับ บริเวณตรงนี้หยอดน้ำมันเครื่องได้นิดนึงนะครับก็เพื่อให้มัน สไลด์ได้คล่องตัวนะครับอันนี้เป็นการทดสอบก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปในเครื่องนะครับ น็อตตรงนี้ถ้าขันไม่แน่นก็ต้องขันให้แน่นนะครับไม่อย่างนั้นมันมีกรณีที่ เราดึงแล้วดึงบ่อยๆแล้วน็อตมันหลุดนะครับมันก็จะทำให้เราสตาร์ทไม่ได้เหมือนกันนะครับกระเดื่องที่แตกแบบนี้นะครับเราสามารถเปลี่ยนของใหม่ได้เลยเดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้ากับในเครื่องเลยนะครับ ได้ง่ายแน่นอนลุงคราวนี้ เดี๋ยวเวลานั้นเราดึงให้มันเกาะแล้วก็ค่อยดึงขึ้น
เออก็แม่นจ้ะ ตรงนี้ก็
ทีเดียวได้เลยสบาย
ตั้งเครื่องไปจัดสูงมาเท่าเหล่งก็ได้ก็ตัด มันจะนั่นมาได้ นี่ใครจะโคตรเหมือนผมหู
เหมือนอยู่ไม่ต้องห่วง
บอก
ผมก็ใช้ตัวนี้แหละ
มันจะโคตรก็โคตรภาษานี่ก็มีแต่ตัดหลายครั้งเลย
รับประกัน
สองเดือน.